คลิปนี้ทุกท่านจะได้ดูรูปภาพเนื้อตัวก่อนชก แล้วก็บอกเรทราคาครบทุกคู่ที่เปิดเลยนะครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านครับ จะเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เลย รูปร่างก่อนชกศึกวันลุมพินีครั้งนี้ขยับมาเป็นวันลุมพินี 85 แล้วนะครับคู่เอกของรายการคือยอดเหล็กเพชรเจอกับผึ้งหลวงครับ คู่นี้เรทเอารุ่นพี่ต่ออยู่ 3-2 ครับ ยอดเหล็กเพชรต่อ 3-2 รูปร่างช่องชกก็ไปที่ผึ้งหลวงแล้วครับ ถือว่ามารูปร่างดีเลยแล้วก็ไม่ได้เล็กกว่าด้วยนะครับ ถือว่ามาใหญ่เลยครับสำหรับทางผึ้งหลวง หันข้างก็อาจจะพอต้านทานไหวนะครับ แต่ว่าพอหันตรงมาโอ้โหก็ใช้ได้นะ ยอดเหล็กเพชรยังมีความหนาพอได้ต้านอยู่ครับ ยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะชั่งได้ 134.2 ปอนด์ในขณะที่ผึ้งหลวงบ้านแลมบ้านั้นชั่งได้ 134.8 ปอนด์ยอดเหล็กเพชร 29 ปีครับผึ้งหลวง 24 ปีอายุก็ห่างกันพอสมควร แต่ว่าบ้านไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง คนหนึงเป็นคนร้อยเอ็ด อีกคนหนึงเป็นคนอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลครับ มวยจังหวะฝีมือบวกบู๊ได้นิดหน่อย ในขณะที่ยอดเหล็กเพชรครับก็บู๊สถานเดียวครับ เพราะว่าช่วงสั้นต้องเดินบุกเดินเบียดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเกมจะบีบให้ยอดเหล็กเพชรต้องเป็นฝ่ายเดิน ในขณะที่ผึ้งหลวงจะเดินหรือไม่ อันนี้ก็อยู่ที่การวางเกมวางแผนแล้วนะครับว่าจะมาเล่นฝีมือหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปดูไฟท์ที่ยอดเหล็กเพชรเจอกับก้องศึกนั้น หากได้ฝีมือระดับก้องศึกมาเนี่ยก็น่าจะเอายอดเหล็กเพชรได้อีกนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเป็นรองในเรื่องของกระดูกประสบการณ์แหละครับ ฟอร์มยอดเหล็กเพชรแพ้ก้องศึกเนาะ แล้วก็ชนะคมอาวุธครับ นั่นแหละครับ ถ้าเล่นฝีมือครึ่งๆกลางๆ ก็ดูว่าอาจจะไม่ได้ผ่านยอดเหล็กเพชรได้ง่ายๆนะครับ เห็นเนื้อตัวแล้วแบบนี้ก็ยังดูว่าโอ้โหลุ้นใหญ่นะ จริงๆก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าออกไปก่อนครับ ก็ยังชื่นชอบยอดเหล็กเพชรอยู่นะครับ เพราะไฟต์นี้ถือว่าเป็นไฟต์ชี้ชะตาของเขาเหมือนกัน น่าจะต้องเดินให้สุดแล้วก็หยุดที่เสียงระฆังครับ แต่ว่าถ้ายอดเหล็กเพชรเดินให้นิดหน่อย อันนั้นก็เตรียมตัวใครตัวมันได้เลยครับ คู่ต่อมาครับวันนี้สมิงดำรูปร่างเป็นรองชัดเจนแล้วครับ ความหนาเนี่ยก็โอ้โหเหมือนจะพยายามเบียดขึ้นมาหนาสู้เขาแล้ว แต่เขาใหญ่ด้วยนะครับ ช่วงบนเขาก็สูงกว่านะครับ เอวเขาก็ใหญ่กว่าครับ รุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์เหมือนคู่เอกเลย สมิงดำวันนี้มาชั่ง 135 ปอนด์เต็ม ในขณะที่อาคีฟกูลูซาดานั้นก็อยู่ที่ 134.6 ปอนด์นะครับ พิกัดชั่งมาเล็กกว่าครับ ก็จะต่อยถึงไหมก็ต้องมาดูกันดูช่วงโค้งช่วงแขนต่างๆนานาแล้ว ถือว่าน่ากลัวอยู่และเรทราคาสมิงดำก็ได้ต่อไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็วัดได้เหมือนกันครับ ยังวัดสมิงดำอยู่นะครับ ชอบสมิงดำลูกสวนครับ ราคาสมิงดำต่อ 5-3 นะครับ มวยคู่นี้เรื่องของอายุนะครับ จริงๆอายุนามเนี่ยเราอายุเยอะกว่านะ สมิงดำอายุ 22 ในขณะที่อาคีฟกุลูซาดาอายุ 19 ปีนะครับ นักชกจากอาเซอร์ไบจานนะ ถามว่าเขาสูงมากไหมก็ 176 เซนติเมตรนะครับ นักชกจากทีมเมดี้ซาตูประมาทไม่ได้สักคนครับ มีหมัดชุดอยู่ แต่ก็ต้องมาดูครับ หลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงของสมิงดำก็ยังพอได้อยู่นะ จริงๆแกเป็นมวยประเภทเปิดเกมเตะขาเจาะยางนะครับ เป็นมวยดุดัน แล้วก็มาได้หลักเหลี่ยมฝีมือในรายการวันลุมพินีเนี่ยก็ใช้หลากหลายมากขึ้นอาวุธหลากหลายนะครับ ส่วนอาคีฟกูลูซาดา อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับ จริงๆแกก็ต่อยมาให้เราเห็นพอสมควรนะ อย่างในศึกวันลุมพินีแกต่อยคิกบ็อกซิ่งชนะฮารุโตะยาซูโมโตะครับ น่ากลัวอยู่นะครับ ถ้าใครชอบมวยใหญ่ก็อาจจะลุ้นต่างชาติได้ไหมก็ผมว่าก็ เสียวนะครับไม่ได้ขาดขนาดนั้นครับเลทก็เปิดมาเบียดด้วยแต่ยังชอบไปที่สมิงดำลูกสวนอยู่นะครับมวยไทยรุ่นสตรอเวท125 ปอนด์บราซิลเจอตุยนะครับตุยลินทัศน์ครับนักชกจากเมียนมาบราซิลโอเครูปร่างไม่ได้เสียเปรียบแล้วนะครับหายเสียวแล้วนะครับดูว่าน่าจะพอต้านอยู่แล้วครับบราซิลชั่งได้ 124.6 ปอนด์ในขณะที่ตุยครับชั่งได้ 125 นะครับ ราคาคู่นี้บราซิลต่อ 5-3 เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ผมมองว่าอาจจะดูว่าเป็นงานดีกว่าทางสมิงดำลูกสวนเสียอีกนะครับเพราะว่ารูปร่างไม่ได้เสียเปรียบนะครับแล้วก็สเต็ปหมัดต่างๆนานาของตุยเนี่ยจะได้ในเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงมีเตะขานำนิดหน่อยในขณะที่หลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือวันนี้บราซิลถ้าไม่โดนต่อยท้องหรืออะไรเนี่ย ผมว่าไม่ยุบนะครับเพราะว่าเขาเองไม่ได้มีหลักเหลี่ยมอะไรขนาดนั้นครับเขาต้องมาบุกมาแลกครับถ้าร่างกายดีบราซิลผ่านได้ครับน้ำหนักที่ชั่งย้ำอีกทีบราซิลชั่ง 124.6 ปอนด์ตุยมาที่ 125 ปอนด์เต็มพอดีนะครับชอบใครนะครับก็ต้องบราซิลอยู่แล้วครับเชียร์นักชกไทยของเราด้วยครับไฟนี้ครับคู่ต่อมาเพชรหัวหินกับเพชรสีหมอกนะครับรูปร่างเนี่ยสูสีเลยนะครับแต่ว่าถ้าชอบรูปร่างใครมากกว่าผมชอบเพชรสีหมอก PK นะครับเพชรสีหมอกเนี่ยเอาสถิติส่วนสูงอยู่ที่ประมาณสัก168ในขณะที่เพชรหัวหินครับสูงอยู่ที่169ครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้หนีกันมากนะครับเห็นอย่างนี้แล้วชอบใครครับกล้ามเนื้อตัวดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าอย่างเพชรสีหมอกเนี่ยเคยมาต่อยในรายการวันลุมพินีเนี่ยแกแพ้เนาะนะครับแพ้น็อกยกที่1แต่เพชรหัวหินต่อย2ไฟล่าสุดแพ้สลัมจอนแต่ไฟแรกแกก็ชนะอยู่นะครับชนะพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวไว้เหมือนกันนะครับตั้งแต่ศึกวันลุมพินี29เลยนะเพชรสีหมอกเนี่ยแพ้นักชกญี่ปุ่นอย่างยูกิคาซาฮารานะครับวันลุมพินี59ก็วัดกันไปครับเลยก็เปิดมาเสมอแล้วนะครับคู่นี้ต้องลุ้นแล้วครับจากจิตเมืองนนท์เจอกับ PK ครับคือตัวนี้ก็เจ้าเพชรพันล้าน PK นะครับหรือว่าเจ้าเพชรสีหมอกโรงเรียนกีฬาโคราชนั่นแหละครับเป็นฝีมือก็ได้นะครับแล้วก็อาวุธหมัดศอกเนี่ยแรงครับในขณะที่ทางเพชรหัวหินเดิมทีเนี่ยก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นครับเตะขวาต่อยขวาปั้มตีดีนะครับก็แข็งแรงดุดันเหมือนกันแต่ลุ้นหมัดครับลุ้นไปก่อนที่เพชรสีหมอกครับมาอีกแล้วครับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยครับต่อยรุ่นอะตอมเวทกับเดชอนันต์วอเวียงสะโตโยต้าชั่ง 114.4 เดชอนันต์ชั่ง 114.2 ครับโอ้โห แต่ว่าดูตรงนี้เดชอนันต์ดูว่าจะ มีความใหญ่กว่านิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะครับ โตโยต้าต่อนะครับคู่นี้โตโยต้าต่อ 5-3 ครับ คือคู่นี้ผมก็วัดนะแต่จริงๆเรื่องของสถิติข้อมูลต่างๆนานานะครับโตโยต้าก็จะดีกว่าในเรื่องของการต่อยหมัดนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเดชอนันต์เนี่ยก็เป็นมวยสร้างของกลุ่มพลังใหม่ครับมีโอกาสเข้ามาโลดแล่นในการวันไม่รู้ว่าจะต่อยหมัดดีแค่ไหนแต่ดูจากกำปั้นแล้วตรงนี้ ก็เป็นรองจริงๆนั่นแหละครับแต่ผมชอบเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับ ก็ลุ้นเหลื่อมใหญ่นิดๆนะครับจะครบยกได้ไหมก็ต้องมาดูถ้าไม่นอนเนี่ยผมว่าอาจจะ อาจจะเบียดชนะคะแนนได้ต้องมาดูหัวใจด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเป็นรองครับมวยคู่นี้ขอลุ้นมวยรองสักคู่หนึ่งกันแล้วกันครับ คู่ต่อมาครับแคสเวต127 ปอนด์เสือขาวสอนฤมลเจอเหล็กก้า BS มวยไทย คู่นี้นะครับเหล็กก้าต่อ19ครับ เพราะว่ารูปร่างมาดูก็โอ้นี่ฮะแล้วก็ฟอร์มดีด้วยครับสำหรับทางเหล็กก้านะครับ เสือขาวก็ลุ้นหมัดเหมือนกันนะครับจังหวะหมัดต่างๆนานาแต่พอเห็นรูปร่างแล้วขออนุญาตไปที่เหล็กก้า BS มวยไทยนะครับเหล็กก้าชั่งได้ 126.8 ปอนด์ครับเสือขาวชั่งได้ 126.2 ปอนด์ครับคู่นี้ไปที่สัดส่วนช่วงชกของทางเหล็กก้า BS มวยไทยครับอยู่ที่ใครจะ train หมัดมาดีกว่ากันครับมวยคู่นี้ชอบเหล็กก้านะครับเห็นเนื้อตัวแล้วแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะเสือขาวเนี่ยแกหนานะครับดูช่วงอกต่างๆนานาเนี่ยโอเคเลยที่จะเบี่ยงข้างด้วยนะครับในการหันของแกครับถ้าหันมาตรงๆเนี่ยแกจะได้ความหนากว่านี้อยู่นะครับแล้วก็ดูด้านข้างครับมีรูปมาให้ดูทั้งด้านข้างและก็ข้างหน้านะครับก็พิจารณากันดูแต่ผมขออนุญาตชอบไปที่เหล็กก้า BS มวยไทยนะครับ รุ่งราวีเจอจอสจาวิดครับจอสเนี่ยก็ดูครับรูปร่างมากล้ามเนื้อดีใช้ได้นะครับรุ่งราวี12พี่น้องครับชั่งได้ 168.4 ในขณะที่จอสจาวิดชั่งได้ 169.4 ครับผมว่าเขาช้ากว่าเรา นะครับแต่ว่าเราก็อาจจะอืดหน่อยถ้าเขาบดนะครับดูเกมครับว่าเขาจะเลือกเล่นฝีมือหรือเดินครับถ้าเขาเดินอันนี้ก็อาจจะเป็นงานลำบากของเราแล้วนะครับเพราะว่าเราจะปิดงานได้ไหมถ้าปิดงานไม่ได้แล้วเป็นเกมยืดเยื้อรุ่งราวีช่วงท้ายๆก็จะมีเหนื่อยเหมือนกันแต่ยังเชื่อนะครับในความสามารถของรุ่งราวีเชื่อในหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือรุ่งราวีต่อ 5-2 ยังชอบรุ่งราวีอยู่นะครับเวทใหญ่ๆครับ มีเว่ยซื่อคินครับ เจอกับทางทาคุมะโอตะเว่ยซื่อคินชั่งได้ 124.8 ในขณะที่ทาคุมะโอตะชั่งได้ 125.4 ครับ คู่นี้เว่ยต่อ 5-4 ครับเบียดเบียดใช้ได้นะเพราะหลายคนเห็นว่าอาวุธเว่ยเนี่ยรวดเร็วใช้ได้เลยนะครับในขณะที่ทาคุมะเองวันนี้ดูว่าก็หนาอยู่นะครับแต่ถามว่าชอบใครก็ยังชอบเว่ยอยู่นะครับชอบมวยต่ออยู่ครับ จูเนียร์ กับฟลอเรนเซียเกรโกนะครับจูเนียร์ชั่งได้ 114.6 ฟลอเรนเซียชั่งได้ 116.4 จูเนียร์ยังต่อ 5-2 นะครับคู่นี้ก็เอาใจช่วยน้องจูเนียร์แล้วกันไม่มีอะไรจะคอมเมนต์นะครับน้องจูเนียร์เนี่ยต้นดีแต่เบียดไปเบียดมานั่นแหละน้องเล็กกว่าคนอื่นเขามันก็จะไปหมดในช่วงท้ายๆประจำเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีโชคดีบ้างมีคู่ต่อสู้ก็หมดบ้างนะครับถ้าคู่ต่อสู้แบบฟิตๆหน่อยถ้าไล่บทน้องจูเนียร์นานๆเนี่ยอันนี้ลำบากเลยนะก็เห็นจากเกมที่ผ่านๆมาของน้องจูเนียร์นะครับเอาใจช่วยน้องจูเนียร์นะครับคือตอนแรกเนี่ยคู่นี้ จะชกกันประมาณสัก115นะครับแต่ฟอเรนทำน้ำหนักไม่ได้ครับก็เลยต้องจ่ายค่าน้ำหนักให้น้องจูเนียร์แล้วก็มาสู้กันนั่นเองครับ รูปร่างคู่อื่นนะครับมี MMA ครับรุ่น น้ำหนักไม่เกิน125 ปอนด์รับสันเดโอลิเวล่าชั่งได้124 ปอนด์เจสันมิลาเปสชั่งได้ 124.4 ปอนด์นะครับ คู่หนึ่งครับ MMA อีกคู่ครับเป็นรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน 155 สุเลมาน สุเลมานอฟครับชั่งได้ 155 ปอนด์พอดี อีวานบอนดาซักชั่งได้ 154.6 ปอนด์นะครับแล้วก็คู่แรกเป็นมวยไทยนะครับโอมานดิซี่ครับชั่งได้ 134.4 ปอนด์โทโมกิซาโตะชั่งได้ 134.4 ปอนด์เท่ากันนะครับแต่ว่าดูส่วนสูงแล้วก็โอเคครับมาสูงอีกคนมาหนานะครับก็อยู่ที่ว่าจะชอบใครแต่ว่าใหญ่ทั้งคู่นะครับ คู่นี้ดูว่าใหญ่นะครับดูเทียบกับเพชรบุญชูแล้วก็ไม่ธรรมดาครับรุ่นไฟน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์ครับนี่คือคู่มวยแล้วก็รูปร่างผลการชั่งน้ำหนักทั้งหมดที่นำมาฝากกันกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับเจอกันคลิปต่อไปครับ